พบกับผม Toze Channel ต่อ ที่วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครครับ ดูรูปภาพนะครับ สวยมากพระประจำวันอาทิตย์ พระประจำวันจันทร์ พระประจำวันพุธกลางวัน พระประจำวันพุธกลางคืน อ๋อพระประจำวันอังคารเป็นพระนอนนะครับ แล้วก็พระประจำวันพฤหัสบดี พระประจำวันเสาร์ แล้วก็พระประจำวันศุกร์ครับ สวยงามมากๆ มีเป็นกระเป๋าตรง โอ้โหมันช้างสวยงามมากๆ นี่ครับ แล้วก็นี่ก็สวยมากเหมือนกันครับ อันนี้ก็สวยมากนะครับ สวยมากๆนะครับ ยังไงก็ถ้าท่านมีโอกาสยังไงต้องแวะมาให้ได้จริงๆนะ สวยงามมากจริงๆนะครับหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็คือหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับ แล้วพบกันสถานที่ต่อไปนะครับ ช่วงนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ